สวัสดีค่ะ EP 2โอ้โห การเงินเหรอ ก็คืออยากคุย อยากปรับความเข้าใจ อยากมา อยากดูแล take care อยาก support เรื่องการเงิน กับก็อยากขอโทษเรื่องที่ผ่านมา อยากคุยด้วย คือขอโทษนะที่ผ่านมาไม่ได้ดูแลปล่อยให้แบบ คือไม่ดูแลไม่ใส่ใจคือ ละเลยปล่อยปละละเลย คือมัวแต่ไปหลั่นล้ากับ ผู้หญิงอื่น ไปกับเพื่อนไปกับฝูง คือ ไม่สนใจครอบครัว มัวแต่ไปหลงระเริงอยู่กับ snail shellfish สดใหม่แบบสาวๆอะไรเงี้ยนะ เอ้ยเราก็เคยเป็นนะ สมัยเราสาวๆเนี่ย เราก็ snail shellfish เราก็สดใหม่เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เราแก่แล้วไงมันก็ ไปตามกาลเวลา มันก็จะขึ้น อะไรนะ age line <laughs> ขึ้น line อ้าวมันมีริ้วรอยไงริ้วรอยเหี่ยวย่นไง <laughs> ป๋าไม่ต้องทำหนูเลย นี่ไง ขอคืนดี มาดูแล take care ความเข้าใจอยากจะดูแล take care เรื่องการเงิน จะทำให้แบบ มันดีขึ้นปรับเปลี่ยนจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะ ขอปรับเปลี่ยนขอเริ่มต้นใหม่ ทำสิ่งที่ การเงินอะไรที่ไม่เคยดูแลไม่เคย support เมื่อกี้ที่ไม่ใส่ใจก็จะกลับมา มาให้ค่ามาดูแลมาใส่ใจ จะไม่ปล่อยปละละเลยแล้ว จะไม่เจ้าชู้แล้ว อันนี้ก็ตกมรณะไงก็ แต่ คนเราเนาะถ้าไม่สูญเสีย ก็ คิดไม่ได้นะว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่ เราต้องการมากที่สุดเรารักมากที่สุดแต่เพราะความเคยชินที่อยู่ทุกวันใช่ไหมก็เลยแบบ ทำให้แบบปล่อยปละละเลยหรือ อะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเราไม่รู้นะ แต่มันก็เจ็บนะถ้า คนในครอบครัวเอาเงิน เอาความรัก ที่เรามีให้แต่กลับเอาไปให้บุคคลอื่น แล้วก็ไม่ใส่ใจเราปล่อยปละละเลยเราอะไรเงี้ยมันเจ็บนะถ้าเขามาขอคืนดีเป็นคุณคุณจะกลับไหมอะ เป็นฉันเลยเหรอ ป้ามีหนังกระติกปะ เอายิงแล้วไล่ยิงด้วยหนังกระติก แล้วก็อะไรนะดินเหนียวใช่ไหมกลมๆอ่ะ มันมาแล้ว สวัสดีครับ